せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่สี่สิบสี่ คนทั้งกลุ่มอยู่บนหลังม้าตลอดทั้งคืน เพื่อเร่งกลับจิ้นหยาง กว่าจะมาถึงก็ตะวันสายโด่ง ถึงตอนเข้าเมือง ในใจหลิวเจ้าเว่ยอดกังวลไม่ได้ ยามที่ทหารตรวจค้นคน แต่เพราะกลุ่มนายพรานมีกันนับสิบ การปะปนจึงเป็นไปได้โดยสะดวก ถูกตรวจสอบและมอบสินบนเป็นสัตว์ที่ล่ามาได้เล็กน้อย ก็สามารถผ่านประตูเมืองเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่พอมาถึงหน้าจวนสกุลเถา กลับพบผู้คนกำลังตะโกนส่งเสียงกัน ราวกับมีการแสดง หลิวเจ้าเว่ยจึงต้องขอร้อง ให้เฉินหลงปัวพาตัวเองเข้าไปในจวนให้เร็วที่สุด ซึ่งอีกฝ่ายก็ให้การช่วยเหลือ ด้วยการใช้กำลังภายใน อุ้มนางกระโดดข้ามกำแพงด้านหลังของจวน พอเข้ามาด้านใน หญิงสาวก็วิ่งหน้าตั้ง สลัดรองเท้าที่ขาดวิ่นหลุดไปตามทาง รีบสั่งให้สาวใช้เปลี่ยนชุดชั้นนอกของนาง และทำผมให้นางใหม่อย่างลวกๆ จัดการล้างหน้าล้างมือให้พอพรางสายตาผู้คนได้ ก็คว้าพัดออกมาบังหน้า เดินออกไปนอกจวน อาเจินนึกนับถือคุณหนูยิ่งนัก ทั้งที่เหนื่อยถึงเพียงนี้ แต่ยังสามารถออกไปรับหน้าพวกคนเลวนั่นได้อีก ยามนี้พอเห็นร่องรอยบาดแผลตามร่างกายคุณหนู ก็ให้นึกเจ็บใจตัวเองเหลือเกิน ที่ไม่อาจช่วยเหลืออะไรได้มากกว่านี้ เถาเต๋อชวนสั่งให้หมอที่ไว้ใจได้ มาจับชีพจรหลิวเจ้าเว่ย ซึ่งผลคือนางอ่อนเพลียเกินไป ทำให้เป็นลม ขอแค่พักฟื้นบำรุงให้มาก ก็จะกลับมาหายดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง พอได้ยินเช่นนั้น คนในเรือนต่างพากันโล่งใจ มีเพียงอาเจินที่สีหน้าไม่สู้ดี นางไม่ยอมละสายตาจากหลิวเจ้าเว่ยแม้แต่น้อย อย่าเสียใจไปเลย อย่างน้อยเจ้าก็ทำตามที่คุณหนูสั่งได้ไม่ขาดตกบกพร่อง อาหนิงที่ขอบตาร้อนเผาไม่แพ้กัน ตบบ่าอาเจินเพื่อปลอบใจอีกฝ่าย มีฝูเองก็นั่งสลด ช่วยถือยาแก้ฟกช้ำเข้ามาให้สาวใช้ ทาให้หลิวเจ้าเว่ย คนที่มาวันนี้ดูอย่างไรก็ไม่มีเจตนาดี คุณหนูจะปล่อยพวกเขาไปหรือไม่ มีฝูเปิดปากถามขึ้น แม้นางจะเข้าจวนเถามาได้ไม่กี่เดือน แต่ก็รู้สึกผูกพันกับหลิวเจ้าเว่ย อาเจินและอาหนิงมาก เห็นหลิวเจ้าเว่ยบาดเจ็บเช่นนี้ ก็อดรู้สึกแค้นใจไม่ได้ ต่อให้คุณหนูยอมปล่อย นายท่านผู้เฒ่าก็ไม่ยอมแน่ อาหนิงโพร่งขึ้น ตอนที่ข้าออกไปเมื่อครู่ ได้ยินนายท่านผู้เฒ่าสั่งให้สืบปูมหลังพวกทหารที่มาวันนี้ ทั้งยังเตรียมเล่นงานพ่อค้าคนนั้นแล้ว ไม่ต้องเหนื่อยถึงคุณหนูหรอก อย่างไรคราวนี้ พวกมันก็ไม่มีทางรอดไปได้แน่ ดีแล้ว นี่นับว่าเป็นโชคดีที่เจ้าให้คนเตรียมรถม้าคันใหม่ไว้ทัน ไม่เช่นนั้น หากคนได้เห็นรถม้าที่มีรอยไฟไหม้ คงพูดกันไปต่างๆนานา มีฝูหันไปชมอาเจิน หวังให้อีกฝ่ายสบายใจขึ้น คนสารเลวพวกนั้น ข้าเจ็บใจจริงๆ อาเจินทุบกำปั้นกับหน้าขาอย่างเดือดดาล ยามนี้คุณหนูก็ปลอดภัยกลับมาแล้ว เจ้าอย่าได้มีโทสะอีกเลย คอยดูแลคุณหนูให้ดีเถอะ อย่าให้แผลพวกนั้นกลายเป็นแผลเป็น ข้าจะไปเตรียมอาหารรอไว้ เผื่อคุณหนูฟื้นมาแล้วหิว จะได้ทานเลย อาหนิงเสนอตัวแล้วออกไปจากห้อง เหลือมี่ฝูที่นั่งพัดให้หลิวเจ้าเว่ยเป็นระยะกับอาเจิน ที่รอเวลาให้หญิงสาวบนเตียงฟื้นอย่างใจจดใจจ่อ ผ่านไปหนึ่งคืน เฉินหลงปัวได้นอนเต็มอิ่ม และได้พักร่างกาย จนกำลังวังชากลับมาเป็นปกติ เขาก็ไม่คิดจะรั้งรออยู่ในจวนเผาต่อ ชายหนุ่มเตรียมเสบียงเล็กน้อย กับเสื้อผ้าสะอาด ที่เถาเต๋อชวนให้คนมอบให้ แล้วมัดใส่ห่อผ้า กะเวลาเตรียมมุ่งหน้าไปซื่อฟังทันที แต่พอก้าวออกจากห้อง กลับพบโฉมสะครานยืนขวางอยู่ ท่านปัว หญิงสาวค้อมกายให้เขา ยามนี้นางอยู่ในชุดสะอาดสะอ้าน เครื่องประดับหรูหราสมฐานะ ไม่คล้ายหญิงสาวที่กระเซาะกระเซิง รอนแรมอยู่ในป่าอีกแล้ว คุณหนูหลิว เขาขานรับ ข้านำสิ่งนี้มาคืนท่าน นางประคองมีดพกของเขาคืนให้เจ้าตัว ตัวมีดและด้ามจับสะอาดหมดจด ดูเหมือนว่านางจะทำความสะอาดมันเป็นอย่างดี แล้วจึงนำมาส่งคืน เฉินหลงปัวลังเลเล็กน้อย ที่จะหยิบมันขึ้นมา แต่สุดท้ายก็รับไว้ เจ้าดีขึ้นแล้วหรือ ข้าเพียงแค่เหนื่อยเกินไปเท่านั้น พอได้นอนก็ดีขึ้นมากแล้วเจ้าค่ะ ท่านปัวเล่า ดีขึ้นแล้วหรือไม่ อืม ข้าคิดว่าท่านคงไม่รั้งอยู่นาน จึงนำยามาให้ด้วย แม้แม่ทัพอย่างท่านจะไม่สนใจรูปโฉม แต่มีแผลเป็นก็ไม่ใช่เรื่องดีนัก นางหยิบขวดยามาส่งให้เขา นี่เป็นยาสมานแผลอย่างดี ท่านใช้ไม่กี่ครั้ง แผลก็น่าจะแห้ง พยายามรักษาความสะอาดไว้ อย่าให้แผลถูกน้ำหรือสิ่งสกปรก มันจะเน่าได้ ขอบใจมาก ท่านตาของข้าสั่งให้เตรียมม้าพันดีไว้ให้ท่านแล้ว ขอให้ท่านปัวเดินทางปลอดภัยนะเจ้าคะ อืม เจ้าเองก็รักษาตัว สองหนุ่มสาวยืนประจันหน้ากันนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง คล้ายมีสิ่งใดที่ติดค้างอยู่ในใจ แต่ไม่มีใครกล่าวออกมาสักคน ชายหนุ่มมองใบหน้างดงามนั้นอย่างละเอียด วูบหนึ่งเขาคิดจะจดจำนางเอาไว้ให้แม่นยำ ในขณะที่หญิงสาวรู้สึกติดค้างเขา จึงเอ่ยปาก คราวนี้ได้ท่านปัวช่วยเหลือไว้มาก หากวันหน้ามีสิ่งใดที่ตอบแทนได้ หวังว่าท่านปัวจะแจ้งข้าให้ทราบ อย่าได้เกรงใจกัน หากวันหน้ามีโอกาสพบ ข้าจะบอกแน่ เขายิ้มเพลเก็บมีดพกเข้าที่ แล้วหันหลังเดินออกไปอย่างไม่เร่งรีบ หลิวเจ้าเว่ยมองแผ่นหลังองอาจสมชายชาตรีของเขาแล้ว รู้สึกใจหายไม่น้อย ลึกลงไปในก้นบึ้งของใจ นางอธิษฐานให้เขาสามารถกลับมาต้าถงได้อย่างปลอดภัย แม้ไม่รู้ว่าปลายทางของเขาคือที่ใด แต่ก็ขอให้ปลอดภัยกลับมา หญิงสาวพาขาที่เดินกระเพกเพราะบาดแผลบนฝ่าเท้า มุ่งหน้าไปที่เรือนของเถาเต๋อชวน ในตอนนั้นชายชรากำลังมองจดหมายที่ได้รับจากคนงานของตน หลิวเจ้าเว่ยหยิบกระดาษมาคลี่อ่าน ก็พบว่าเป็นข้อมูลปูมหลังของเหล่าต้านที่เกี่ยวพันกับสกุลเจิน เจ้าบอกตามาสิ เรื่องครั้งนี้เพราะสกุลเจินอยู่เบื้องหลังใช่หรือไม่ ตั้งแต่กลับมาถึงเรือน นี่เป็นครั้งแรกที่หลิวเจ้าเว่ยได้เปิดปากคุยกับท่านตาอย่างจริงจัง ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แววตาลึกล้ำเอาเรื่องของชายชราทำให้เจ้าเว่ยตระหนัก เดิมทีนางคิดว่าตนกับเถาเต๋อชวนแตกต่างกันมาก จนไม่คล้ายเป็นตาหลาน แต่พอมาคิดดูแล้ว แท้จริงนางกลับเหมือนเขาที่สุดนิสัยแถนตรงรักสันโดษ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่ยุ่งย่ามเรื่องของคนอื่น แต่หากถูกกระทำ ก็จะไม่นิ่งเฉยนี้ เหมือนกันราวกับแกะออกมาจากพิมพ์เดียว ยามนี้เถาเต๋อชวนร้อนใจ เขาไม่มีทางปล่อยให้ลูกหลานต้องเจ็บตัวเปล่าๆ โดยไม่มีคนต้องชดใช้แน่ ไม่ขอปิดบังท่านตา เรื่องนี้เป็นฝีมือคนสกุลเจินเจ้าค่ะ พวกมันต้องการสิ่งใดจากเจ้า เสียงเข้มเอ่ยถามอย่างมีอำนาจ คำว่ามันของผู้เป็นตา ทำให้หลิวเจ้าเว่ยเผยยิ้ม ใกล้เวลาที่หลานจะได้กลับถงเยี่ยนมากขึ้นทุกขณะ พวกเขาย่อมไม่พอใจแน่ บัดนี้ลูกหลานสกุลเจินเป็นฮูหยินเอกสกุลหลิวแล้ว อีกทั้งท่านนาเพิ่งได้เลื่อนขั้น นับว่าฐานะสกุลเถามั่นคงขึ้นมาก ตัวข้าเองก็พลอยมีแรงหนุน นี่ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับสตรีสกุลเจินในจวนหลิว ยามนี้พวกนางควบคุมทุกอย่างในจวน แม้แต่สินเดิมของท่านแม่ก็อยู่ในมือของนาง นางมีหรือจะยินดีที่ข้าจะได้กลับจวนสกุลหลิว หากข้าไปบุตรสาวของนางอีกเล่า จะไม่นับว่าแย่งชิงอำนาจในจวนกันหรือ คิดว่านางใส่ไฟผู้อื่นไม่เป็นหรือ ผิดแล้ว นับตั้งแต่ลืมตามาในชาติภพนี้ นางก็พร้อมจะตอบกลับทุกสิ่งที่พวกมันทำเอาไว้ ยิ่งคนสกุลเจินใจร้อน รีบส่งคนมาทำร้ายนาง ก็ยิ่งเป็นหลักฐานมัดตัวได้ชัดเจน เพิ่มน้ำหนักให้คำพูดของนางมากขึ้นไปอีก เช่นนี้ไม่นับว่าการเสี่ยงชีวิตครั้งนี้เสียเปล่า หญิงสาวตั้งใจกล่าวอ้างถึงเถาหนี่ฮาวา มารดาของตน และตำแหน่งขุนนางของเถาเฝิงชิง เพราะนั่นต้องกระทบใจเถาเต๋อชวนแน่ เขาย่อมรู้สึกว่าลูกหลานถูกคุกคามจนไม่อาจทนนิ่งเฉย เจ้าอยากกลับไปหรือไม่ ชายชราสบตาหลานสาวแล้วถามเสียงเย็น หลานย่อมต้องอยากกลับไป ที่นั่นเป็นที่ของหลาน อย่างไรก็ยังเป็นที่ของหลานวันยังค่ำ แล้วพวกสกุลเจินเล่า หากท่านตาจะเมตตา ยามนั้นก็มอบบ่าวที่ไว้ใจได้ให้หลานพาติดตามกลับถงเยี่ยนเถิดเจ้าค่ะ หากว่ารักษาชีวิตไว้ได้ เรื่องเอาคืนคนพวกนั้นไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของหลานเลย เจ้ามั่นใจแค่ไหน คนพวกนั้นมีกันเป็นฝูง แต่เจ้าตัวคนเดียว ต่อให้หลานเหลือแค่ครึ่งคน หลานก็ยังมั่นใจว่าสามารถจัดการสกุลเจินได้ ท่านตาไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะ หลานจะกลับไปทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของหลาน และควรเป็นของหลานมาให้ครบถ้วน เพียงแต่อยากให้ท่านตาช่วยส่งเสริมเท่านั้น เถาเต๋อชวนกว่าสายตา มองใบหน้าอ่อนเยาว์ของหลานสาว สตรีตรงหน้าไม่คล้ายเด็กวัยสิบหกสิบเจ็ด แต่เหมือนคนที่ผ่านโลกมามาก จนไม่อาจยังถึงประสบการณ์ชีวิต ข้าอยากเห็นวันที่พวกมันชดใช้หนี้เลือดครั้งนี้ เจ้าจะทำได้หรือ น้อยนักที่คนใจดีอย่างเถาเต๋อชวน จะเอ่ยปากเรื่องโหดเหี้ยมขึ้นมา แต่การถูกดูหมิ่นด้วยแผนการสกรปรกของสกุลเจินครั้งนี้ ทำให้เขาไม่อาจนิ่งเฉย ทนรับอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป ย่อมได้เจ้าค่ะ หญิงสาวตอบกลับอย่างมั่นใจ ดวงตาของคนเป็นหลานวาววับแข็งกร้าว แสดงเจตจำนงตามคำที่กล่าวอย่างแน่วแน่มั่นใจ ทำให้เถาเต๋อชวนหัวเราะอย่างพึงใจ ดี เช่นนี้ข้าจะให้เงินเจ้า จะให้ที่ดินหมู่บ้านกับร้านค้าในถงเยี่ยนไปด้วย หลังจากนี้ทุกปี พวกเขาจะจ่ายเงินให้เจ้า นับว่าเป็นการส่งเสริมอย่างแรกจากข้า หลานขอบคุณท่านตา แม้ตลอดมานางจะมีกินมีใช้สมฐานะ แต่เงินที่เข้าออกมือนั้นถูกจำกัดอย่างเข้มงวดเสมอ ดังนั้นหากคิดจะว่าจ้างหรือทำการใดด้วยเงินล้วนไม่สะดวก แต่คราวนี้หากเถาเต๋อชวนให้เงินนาง แล้วยังให้ที่ดินกับร้านค้ามาอีก ก็นับว่านางจะมีเงินเก็บสะสมเอาไว้ใช้ส่วนตัว โดยไม่ต้องรอเงินเดือนจากพ่อบ้านอีก แต่พวกมันกล้าลงมืออุกอาจเช่นนี้ คงหาทางขวางไม่ให้เจ้ากลับทงเยี่ยนจนสุดฝีมือแน่ เช่นนี้เจ้าจะทำเช่นไร ให้ได้กลับจวนสกุลหลิวเล่า คิ้วของเถาเต๋อชวนขมวดฉับ เมื่อนึกถึงข้อนี้ แต่พอมองหลานสาวยิ้มน้อยๆ ราวกับเป็นเรื่องขบขัน ก็คลายหัวคิ้วออก ไม่ใช่ทำอย่างไรเจ้าค่ะ แต่หลานทำไปแล้ว ทำไปแล้วหรือ เจ้าค่ะ หลานทำไปเรียบร้อยแล้ว รอเพียงเวลาเท่านั้น เถาเต๋อชวนแปลกใจกับท่าทางของนาง แต่เห็นว่านางคงไม่ยอมเล่าวิธีการ จึงเปลี่ยนเรื่องถาม แล้วคนพวกนี้เจ้าคิดว่าควรจัดการเช่นไร เถาเต๋อชวนพยักพเยิดไปทางกระดาษที่ขึ้นชื่อเหล่าต้านไว้ หลิวเจ้าเว่ยชำเลืองมองกระดาษพวกนั้น ก่อนรอยยิ้มบนใบหน้าจะหุบหาย เหลือเพียงความเยือกเย็น หญิงสาวกล่าวออกมาเพียงหนึ่งประโยค แต่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบงันขึ้นมาทันที เผาให้วอด เหล่าต้านกระวนกระวายใจไม่หยุด หลังกลับจากจวนสกุลเถา หัวหน้าของเขาได้ยินเรื่อง ก็สั่งให้ทหารออกไปตามหาร่องรอยโจรป่าที่ว่า แต่หาอยู่นานกลับไม่พบแม้แต่คนผ่านทาง พอกลับเข้าเมืองมา จึงถูกต่อว่ายกใหญ่ที่ไปล่วงเกินสกุลเถา คนสกุลเถาแม้ไม่อาจเทียบกับเสนาบดีอย่างสกุลเจิน แต่ในจิ้นอย่างนี้นับว่ามีเส้นสายและมีหน้าตาอยู่ไม่น้อย ยิ่งเถาเฝิงชิงเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง คนสกุลเถาได้แจกจ่ายข้าวของทำบุญใหญ่ ทำให้คนในจิ้นอย่างรู้กันทั่ว จึงไม่มีใครอยากไปล่วงเกินพวกเขา โดยเฉพาะทหารชั้นผู้น้อย เมื่อพ่อบ้านสกุลเถารอทหารเมืองกลับมาไม่พบวี่แววของโจรป่าหรือหลักฐานอื่นก็ยืนยันจะให้ทางการคุมตัวพ่อค้าเร่ไว้สืบสวนให้ได้ผู้ตรวจการเมืองย่อมเกรงใจสกุลเถาจึงรับตัวพ่อค้าเร่ผู้นั้นไว้แล้วสั่งขังคุกเอาไว้ก่อนเหล่าต้านเหงื่อแตกพลั่กๆจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะกลัวว่าพ่อค้าเร่คนนั้นจะให้การชี้ตัวเขาว่าสมรู้ร่วมคิดคนสกุลเตินเป็นใหญ่ในบ้านเมืองแต่พวกเขาเป็นเพียงปลายรากของเส้นสายขนาดใหญ่นี้ไม่มีทางที่พวกเขาจะกล้าเปิดปากสาวถึงสกุลเจินอยู่แล้วไม่เช่นนั้นแม้แต่ชีวิตก็คงไม่อาจรักษาไว้พวกสกุลใหญ่มีกันกี่ร้อยพันวิธีที่จะปิดปากหมากเบี้ยอย่างเขาดีไม่ดีเมื่อจวนตัวคนพวกนั้นจะให้เขาเป็นแพะรับบาปรับผิดชอบเพื่อปิดคดีไปอีกเหล่าต้านนึกกลัวสกุลเจินขึ้นมาหากคนพวกนั้นเกิดหวาดระแวงว่าเขาจะพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดชีวิตเขาคงมีภัยแล้วเช่นนี้ควรรีบหาทางออกให้ตัวเองก่อนที่การสืบสวนจะยืดยาวจนพ่อค้าผู้นั้นหลุดปากสิ่งใดออกมาพวกเขาควรจบคดีเสียก่อนเหล่าต้านเดินวนอยู่ในห้องพักราวกับหนูติดจันพยายามขบคิดหาทางออกเพื่อรักษาชีวิตและหน้าที่การงานเอาไว้คิดมากอยู่หลายวันจนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายจวบจนบ่ายวันหนึ่งเขาได้รับกระดาษจากทหารเวรเฝ้าคุกดูก็รู้ว่าคงรับสินบนมาเพื่อส่งจดหมายจากในคุกเขารีบคลี่ออกอ่านเป็นคำขอร้องจากพ่อค้าเร่ทั้งยังนัดแนะให้ช่วยพาเขาหลบหนีออกจากคุกเหล่าต้านเป็นกลัวยิ่งนักเขาคิดทบทวนอยู่นานสุดท้ายก็ตัดสินใจคิดว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุด ดึกสงัดคล้อยหลังคนเคาะโมงยามผ่านหน้าศาลประจำเมืองเหล่าต้านในชุดดำโพกหน้าได้แอบย่องเข้าไปยังคุกที่คุมขังนักโทษอย่างเงียบๆเมืองจิ้นอย่างนี้นับว่าเงียบสงบผู้กระทำความผิดส่วนใหญ่มีแต่โทษเล็กๆน้อยๆสั่งให้เฆี่ยนโบยไม่กี่ทีก็กลับบ้านได้ดังนั้นด้านในคุกจึงว่างโล่งแทบจะทุกห้องขังพ่อค้าเร่ผู้นั้นติดสินบนผู้คุมไว้แล้วยามเมื่อเหล่าต้านไปถึงทางจึงเปิดโล่งไร้คนเฝ้ายามเขารีบมุ่งหน้าไปหาพ่อค้าเร่ที่นั่งคุดคู้อยู่ที่มุมของห้องขังหนึ่ง เจ้ามาแล้วรีบพาข้าออกไปพ่อค้าผู้นั้นรีบคลานมายังหน้าประตูแล้วร้องขึ้นดูท่าทางหลายวันในคุกคงไม่ได้อยู่ดีแน่เหล่าต้านพยายามใช้เหล็กงัดโซ่ที่ล่ามห้องขังจนเหงื่อแตกเป็นเม็ด เร็วเข้าสิพ่อค้าพยายามเขย่าซี่กรงขังเพื่อเร่งเหล่าต้านทหารหนุ่มพยายามงัดกุญแจอยู่หลายครั้งจนมันเริ่มเขยื้อนรีบรีบหน่อยก่อนจะมีคนมา ข้ารู้แล้ว ก็เร่งอยู่นี่ไงเล่า เหล่าต้านร้องอย่างหงุดหงิด ทั้งสองจดจ้องอยู่กับกุญแจที่กำลังถูกงัดจนสึก แต่ไม่ทันที่มันจะหลุดออก จมูกของคนทั้งคู่ก็ได้กลิ่นควันไฟ เหล่าต้านชะงัก เขาเงยหน้ามองตามทางเดินแล้วเห็นควัน จึงวางเหล็กในมือแล้ววิ่งไปดู ไฟ ไฟไหม้ นายทหารวิ่งหน้าตื่น ทำท่าจะหนี แต่พ่อค้าในคุกรีบแหกปากตะโกน เอาข้าออกไปด้วย เอาข้าออกไป อย่าปล่อยข้าไว้ เขาร้องด้วยความตระหนก เหล่าต้านลังเล ก่อนจะยกเอาหินที่วางตรงมุมเสา วิ่งกลับมาทุบกุญแจที่หน้าห้องขังของพ่อค้า ไฟลามลุกไวมาก ราวกับมีคนสาดน้ำมันใส่ ควันขโมงจนพ่อค้าเร่ไอโครกจนแสบคอ เหล่าต้านพยายามโบกมือไล่ควันที่ลอยอบอวนจนแสบตา เขายกหินทุบกุญแจอยู่ครู่หนึ่ง ในใจคิดอยากจะวิ่งหนีไปเสีย แต่เสียงร้องของพ่อค้าเร่ทำให้เขาไม่กล้าทิ้งคนไว้ ไฟลามเข้ามาด้านในคุก เผาคานไม้จนร่วงลงมาขวางทาง คนทั้งสองใจเต้นกระหน่ำ ผิวกายร้อนดั่งโดนลวก เหล่าต้านทุ่มกำลังครั้งสุดท้าย กุญแจจึงหลุดออก เขารีบลากโซ่ที่ระอุจนนาบมือ ออกจากประตู ก่อนจะประคองกันวิ่งออกจากคุก หนทางนั้นถูกกองไฟเผาไปไม่น้อย ต้องพากันหลบเลี่ยงเปลวเพลิง กว่าจะมาถึงประตูทางออก แต่คล้ายฝันสลาย ประตูทางออกปิดสนิท คล้ายถูกลงกลอนจากด้านนอก ปังปังปัง ช่วยด้วย มีคนอยู่ข้างในนี่ พวกเขากลัวตายเกินกว่าจะเงียบเสียงเอาไว้แล้ว ต่างคนต่างส่งเสียงร้อง พลางทุบประตูไม่หยุด ช่วยด้วย ไฟไหม้ ช่วยพวกเราด้วย ชายทั้งสองพยายามเอาตัวชน เพื่อพังประตู แต่ประตูคุกเมืองทำจากไม้ชั้นหนึ่ง เหล็กชั้นหนึ่ง ดังนั้นไม่ง่ายที่จะทำลายลงได้ แล้วยิ่งถูกไฟลามเลีย มันก็ยิ่งร้อนจนแทบไม่อาจแตะตรงๆ ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย ไฟลามไปทั่วแถมโหมแรงขึ้นทุกขณะ เหล่าต้านกลัวเหลือเกิน ว่าตนจะถูกย่างสดอยู่ในนี้ ช่วยด้วย ไฟลามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนผิวกายของพวกเขาแสบร้อนและมีแผล กลิ่นผิวและขนไหม้ทำให้พวกเขาตื่นกลัวจนแทบไม่มีสติ ปังปังปัง ช่วยพวกเราออกไปที่ ช่วย ช่วย จู่ๆบานประตูก็เปิดออก คนทั้งสองที่พยายามทุบประตูอย่างหนักถลาล้มลงไปกองกับพื้น คนทั้งสองไอโครกเพราะควันไฟจนหน้าแดงก่ำ พวกเขาหันไปมองด้านใน ที่เปลวเพลิงโหมสูงด้วยความหวาดผวา รีบกระถดถอยหนี แม้จะรู้ว่าไฟลามมาไม่ถึงตนแล้ว ชายทั้งสองถอนหายใจยาว รู้สึกขอบคุณฟ้าดินที่ตนรอดตายออกมาได้ แต่โล่งอกอยู่แค่ไม่กี่อึดใจ คนทั้งคู่ก็สังเกตเห็นปลายหอกปลายทวนที่ตีวงล้อมชี้มายังพวกเขา เหล่าต้านอ้าปากค้าง มองเหล่าทหารที่มีสีหน้าทะมึนมุ่งร้าย ก็รู้ตัวว่าตนตกหลุมพรางเข้าเสียแล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ